ในที่สุด เราก็ตื่นขึ้นมา พร้อมกับ เงิน อีกเป็นล้านล้าน และดูการแต่งตัวของเรา นี่คือซูเปอร์สตาร์ หลังจากที่ เรา ได้ ฆ่าคน มามากมายไม่นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วน และตอนนี้ข้าเป็นเจ้าเมืองแห่งลอสซันโตสและทุกที่ บนแผนที่ ในที่ตรงนี้ ข้ามีพรรคพวกมากมาย และนี่คือบ้านเกิดของข้าที่ลอสซันโตส ข้าคุมทุกพื้นที่ในลอสซันโตส ที่ซึ่งเป็นสีเขียวคือพื้นที่ของข้าทั้งหมด ข้าเป็นเจ้าของ ทุกอย่าง ในโลกใบนี้ ข้ามีปืนมากมายที่นับไม่ถ้วน รวมทั้งดอกไม้ก็สามารถเอานำมาเป็นอาวุธได้ ข้ามีกล้องเป็นอาวุธ สื่อไร้จรรยาบรรณแบบข้า สื่อแบบมีจรรยาบรรณ การถ่ายรูป หน้าตาก็หล่อนะ เอาระเบิดกินหน่อยไหม ข้ามีปืนนับไม่ถ้วน พวกมึงมาบดบังรังสีอะไรกูเนี่ย ไปไกลๆกูกำลังหล่ออยู่ ข้ามีปืนมากมายนับไม่ถ้วน มีทั้งลูกซอง ปืนสั้น Desert Eagle และไม้พูพร้อมแทง เข้าเอาบรรยากาศแถวนี้มันไม่ค่อยดีนัก
My name's Leslie. I'm a nurse.
นายชื่อเลลลี่เหรอ แดกคิวหน่อยไหม
Well, your drawers don't smell too bad.
ข้าคือขาใหญ่แถวนี้ ทุกคนไม่มีใครกล้าหือกับข้า ข้ามีรถมากมาย ทั้งรถสปอร์ต มอเตอร์ไซค์ หรู ข้ารวยที่สุดในลอสซันโตส ว้าว้า ด้วยเงินที่มากมายนี้ข้าสามารถทำอะไรก็ได้ ข้าสามารถบินไต่ ต้น อะไรวะ ไม่รู้ ในเมื่อข้ามีเงินมากมายขนาดนี้แล้ว ข้าว่าข้าอยากออกไปเที่ยวนอกโลกซะหน่อย เผื่อมี อยากเปิดหูเปิดตา บ้าง จะมีอะไรให้ได้ทำณตอนนี้ข้าขอไปสถานีรถไฟลอสซันโตสเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้ข้าได้จองตั๋วไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้าได้บอกกับ ข้าได้บอกกับนักบินว่า พาข้าไปที่ไหนก็ได้ บนโลกใบนี้ ที่ที่ซึ่งมัน Amazing ที่สุด เพราะข้าอยากจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ข้าไม่รู้หรอกว่าที่ใหม่ๆนั้น ที่นักบินจะพาข้าไป มันจะไปโผล่ที่ไหน แต่เขาได้บอกไว้ว่ามันเป็นสถานที่มหัศจรรย์มากๆ มันเป็นที่ที่ข้าไม่อาจนึกคิดได้เลย และข้าจะจอดไว้ตรงนี้ ทำเสมือนว่าข้าจอดไปแล้วกัน ดูสิ ข้าหล่อขนาดไหน มีเงินเท่าไหร่เนี่ย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อย115 ล้าน ไม่มีใครมีเงินเยอะมากกว่าข้าอีกแล้ว และข้าจำเป็นต้องไป เที่ยวต่างประเทศ ลาก่อน เมืองที่ข้ารัก แล้วข้าจะกลับมาในเร็วๆนี้ ข้าไปแหละ ทำไมมันปวดหัวเช่นนี้ นี่กูอยู่ที่ไหน แต่ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้ กดซ้ายนะแล้วกดขวานะเพื่อเลือกตัวละครนะเราสามารถเลือกตัวละครได้ ไม่ข้าต้องการร่างข้าคืน ข้าจะเล่นเป็นตัวดี หรือตัวนี้ดี หรือตัวนี้ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ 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 กด enter to select that skin เพื่อเลือกสกินอันนี้ โอเค ในเมื่อพระเจ้า ให้เรามาเริ่มชีวิตใหม่ มันคงเป็นเวรกรรมของข้าแล้วแหละ ที่จะต้องมาเผชิญกับโลกใบใหม่ โลกใบนี้ ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะข้าผ่านมาหมดแล้ว เราไปเริ่มกันเลย กรุณากรอกอายุของตัวละครของท่าน ข้าอายุเท่าไหร่แล้วเหรอ ข้าไม่บอกหรอก ข้าอายุ 22 ขวบ โอเค มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือโลกใบใหม่ของเรานะฮะ เขาแนะนำสถานที่อยู่นะฮะ สถานที่นี่คือธนาคาร นี่คือสถานที่ที่คุณสามารถดำเนินธุรกรรมทางการเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝากถอนหรือตรวจสอบยอดเงินของคุณ พื้นฐานคำสั่งในการทำธุรกรรมทางการเงินนะฮะ ก็จะมีคำสั่งแหละตรวจสอบยอดเงิน ถอนเงินได้ ฝากเงินก็ได้นะ โอนเงินล่ะ ไม่บอก ไม่เป็นไร แล้วค่อยไปถามเอา เราไปสถานที่ต่อไปกัน คุณสามารถนำยานพาหนะมาทิ้งที่นี่ และคุณจะได้รับเงินเป็นสิ่งตอบแทน โดยใช้คำสั่ง drop car เมื่อขับรถมายังพื้นที่สีแดงที่ปรากฏ อ๋อ เหมือนเอารถมาขายต่ออะไรประมาณนี้ปะ และนี่คือสถานีตำรวจแห่งเมืองลอสซานโตสที่คุณจะได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อเข้าไปภายในคุณควรรอในล็อบบี้ก่อนที่จะได้รับการบริการ หากมีข้อสงสัยหรือแสดงความคิดเห็นในการปฏิบัติหน้าที่สามารถทำได้ที่เว็บบอร์ดของเรา เนี่ย ถือว่าเข้มเข้มเข้ม ส่วนงานอาชีพมีงานต่างๆที่จะช่วยไม่ให้คุณตกงานโดยบางงานตัวคุณอาจจะต้องเปลี่ยนชุดใหม่เพื่อทำหน้าที่นั้นๆซึ่งแต่ละงานก็แตกต่างกันออกไปขอให้คุณปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง อย่างตั้งใจ มาดูอาชีพกันบ้างนะครับเริ่มต้นนี่คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาชีพช่างซ่อมอาชีพแรก คุณสามารถหางานช่างใกล้เคียงที่ท่าเรือโอเชียน โอเคผมอ่านถูกแล้วช่างสามารถซ่อมแซมยานพาหนะเพิ่มไนตรัสและแม้กระทั่งการพ่นสียานพาหนะโอ้โหสุดยอดไปเลย งานนี้งานช่างซ่อมเนี้ย ใครเป็นเด็กช่างนะ ควรยึดหลักอาชีพนี้ไว้นะดำรงซึ่งความเป็นช่าง อาชีพต่อมาครับอาชีพต่อมานะครับเป็น อาชีพตัวแทนจำหน่ายอาวุธนะครับคุณสามารถค้นหาอาชีพนี้ได้ที่บริเวณใกล้เคียงกับร้านค้าอาวุธของเมืองลอสซานโตสนะโดยคุณจะต้องหาวัสดุต่างๆเพื่อนำมาทำอาวุธนะครับโดยอาวุธจะมีทั้งหมด10ระดับแต่ละระดับคุณจะต้องปลดล็อกอาวุธใหม่ๆนะ ทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วจะสามารถทำอาวุธใหม่ได้อีกเรื่อยๆนะ ส่วนวิธีทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะ อาชีพนักสืบครับอาชีพต่อมาคุณสามารถหางานนักสืบใกล้ๆกับธนาคารนักสืบสามารถติดตามคนยานพาหนะต่างๆและบ้านได้ นะในการติดตามยานพาหนะและบ้านแต่ คุณจะต้องยกระดับขึ้นที่สูงขึ้นไปอีกและเช่นเดียวกับงานค้าอาวุธจะมีทั้งหมด10ระดับต่อไปครับ ระดับนะก็คือเลเวลของผู้เล่นนั่นเองเนี่ยหนึ่งในระบบที่สำคัญคือการกำหนดระดับของผู้เล่นณตอนนี้ระดับยังไม่แตกต่างกันมากซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตแต่ละระดับก็จะได้ผลลัพธ์บางอย่างที่ต่างกันไปโดยการเลื่อนลำดับจะมีการเพิ่มระดับในแต่ละชั่วโมงที่ระบบได้กำหนด โอเคครับ และ ยังไงต่อ โดยสรุปขอบคุณสำหรับการอ่านและการทำเข้าใจก่อนเริ่มต้นหากคุณมี คำถามหรือข้อสงสัยที่เกี่ยวกับการเล่นเกมบนเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถสอบถาม ของเราสามารถสอบถามได้ที่เราที่เว็บบอร์ด กด /n เนี่ยหากต้องการความช่วยเหลือจากสมาชิกที่ได้รับแต่งตั้งคุณสามารถใช้คำสั่ง help me เพื่อขอความช่วยเหลือถ้าคุณเห็นผู้เล่นใดๆที่ผิดกฎโปรดใช้ /report เพื่อรายงานผู้ดูแลระบบสุดท้ายนี้อย่าลืมลงทะเบียนและเยี่ยมชมและ เราและเพื่อนๆสมาชิกได้ที่เว็บบอร์ดของเรา โอเคครับณตอนนี้ จากหล่อล่ำกลายเป็นไส้แห้งเสียบผีไม้เสียบผีกันเลยทีเดียว เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ jokerhip เนี่ยโอเคครับเรามาดูระบบภายในเกมกันก่อนเนี่ย กด F6 นะครับเพื่อเริ่มพิมพ์ คำสั่งแต่ละคำสั่งจะเป็นใช้กด slash เอานะแล้วก็พิมพ์ อะไรไปก็ได้แล้วแต่คำสั่งโอเคคำสั่งผมจะบอกก่อนเลยนะว่า คำสั่งแรก ก็คือ s stat พิมพ์อย่างนี้นะมันก็จะขึ้นเนี่ยด้านซ้ายบนเราเนี่ยนะครับว่า key ID ของเราอะไรชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เพศอะไรเวลาออนไลน์หมายเลขโทรศัพท์ ทักษะอาชีพ กลุ่มอาชีพยศเงินในบัญชีเงินสด ทักษะอาวุธอะไรพวกเนี้ยฮะ มันหลายอย่างเนี่ยที่เรามี ประมาณนั้นแล้วกันเหมือนว่าเช็คตัวเราอะ ประมาณนี้นะฮะ และคำสั่งที่2 /help ดูซิว่ามีอะไรบ้าง เซิร์ฟเวอร์คำสั่งก็จะมีเนี่ยฮะหลายอย่างนะอาชีพที่พักอาศัยท่าทางการเคลื่อนไหว ทั่วไปเนี่ยลองดูทั่วไปดูโอ้โหคำสั่งเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่จะมีที่เว็บบอร์ด อยู่นะว่า สามารถใช้ คำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยช่วยอะไร เนี่ยถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ตามที่เขาบอกเลย slash n นะฮะเพื่อสอบถามคนอื่นๆได้ slash เฮ้ยทับ n เว้นวรรคนะแล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ คนอื่นๆก็สามารถช่วยเราได้ นะฮะ และในตอนนี้ครับ เงินเรามีอยู่500เงินในบัญชี 2,000 อันดับแรกที่คุณจะทำ อะไร หางานทำเนี่ยครับ หางานทำเนี่ยพี่น้องครับ และอาชีพมันมีอะไรบ้างล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน นี่คือ Clyde Shelton ข้าชื่อว่า Clyde Shelton อายุ 22 ปียังโสด และรถพวกนี้สามารถขับได้เลยไหม ลองขึ้นไปดูฮะ ปรับ Rent close เช่านะเป็นรถเช่านะ กดคำสั่ง rent นะฮะหรือว่าถ้าจะไม่เช่าก็กด exit way โอเคเราจะเช่า500หมดดากกันเลยนะพี่ โอเคไปไหนไม่รู้แต่เช่ารถไว้ก่อนนะ ปั๊บ อ้าว ไม่เสียเงินครับคุณผู้ชมดูด้านขวาบนเนี้ย ไม่เสียตังค์เนี่ย คุณสามารถกด N เพื่อทำการติดเครื่องยนต์โอเคกด N ครับ นี่เป็นไง ระบบเขาธรรมดาที่ไหน โอ้โหดูเสียงท่อดิ นี่มันรถย้อนยุคนี่หว่า อันดับแรก เนี่ยที่เราจะทำกันเลย คือ หางานทำเนี่ย ก็กดพิมพ์เนี่ย slash GPS ดูนะฮะ slash GPS ก็คือจะบอกสถานที่ต่างๆนะว่าสถานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะก็จะมีสถานที่ราชการ เนี่ยก็เป็นสถานีตำรวจศูนย์ราชการโรงพยาบาลอะไรก็ว่าไปนะฮะเอา slash GPS ใหม่ อันดับแรกที่เราจะหานะ อาชีพครับ และอาชีพมีหลากหลายมาก เนี่ยเราสามารถเลือกทำได้นะแต่ละอาชีพเป็นยังไง ลองค้นหาดูในเว็บบอร์ด เว็บ gtalg.com นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ช่างทำอาวุธนักสืบชาวประมงช่างซ่อมรถพนักงานขนส่งเก็บผลไม้ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดครับ เลือกไม่ถูกกันเลยนะ โอเคผมจะขอเลือกอาชีพหนึ่ง พนักงานส่งของเป็นยังไง อ่ะน่าสนใจนะฮะงานไม่ยุ่งยาก ไปเลยครับเนี่ยครับ ตรงด้านแผนที่ด้านซ้ายล่างนะก็จะเป็นจุดสีแดงนะฮะ ขึ้นโชว์ว่าสถานที่ที่เราเลือกตะเกีย มันอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วก็ขับรถไปตามที่มันบอกเนี่ย Let's go down เย้พี่มาแล้ว เปิดประตูให้ด้วย ปึ๊บ อ้าว ด้านซ้ายบนนะครับ ถูกรับโดยให้ <laughs> โดนแบน <laughs> มีผู้เล่นโดนแบนนะคุณผู้ชมครับ เป็นระบบระงับไอเดียอัตโนมัติเนี่ยนี่ครับมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะอาชีพ Delivery Driver พิมพ์ get job เพื่อเริ่มงาน slash นะครับ get job ปึ๊บ ขอแสดงความยินดีตอนนี้คุณได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานอาชีพ Deliver Driver สุดตีน แล้วก็มาที่ตรงนี้เนี่ยจุดรับสินค้าพิมพ์ start delivery เพื่อเริ่มต้นการขนสินค้า เพื่อส่งไปยังจุดหมายโอเค start delivery ปึ๊บ เลือกประเภทเอ้ยส่งอะไรดีอะอาวุธยุทโธปกรณ์มะ มีอยู่4อย่างอะไรรถยนต์อาวุธอาหารอุปกรณ์ร้านค้า ส่งอาวุธดีกว่า คุณได้กล่องขึ้นมาแล้วอ้าว กด Y หลังจากที่ยกไปใส่ท้ายรถเพื่อนำส่งสิอ้าวได้ไหม สงสัยต้องเป็นรถคันนู้นนะ โอเคกด Y ได้ครับขนส่งสินค้าขึ้นรถแล้วกรุณานำสินค้าส่งยังจุดหมายที่ปรากฏบนแผนที่ โอเคครับกด N start รถเนี่ยโอเคไปครับ เรากำลังนำสินค้าไปส่งเลย จะได้เก็บจะได้มีเงินใช้กับเขาบ้างเงินสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง หลักๆเลยผมว่าน่าจะเอาไว้ซื้อบ้านซื้อรถเอ้ยขับดีๆขับดีๆซื้อบ้านซื้อรถนี่ครับ นี่บ้านมีบ้านขายด้วยเว้ย มีบ้านขายด้วย เท่าไหร่วะเนี่ยบ้านเลขที่149ไม่มีเจ้าของ ราคา 53,750 บาท 50,000เลยเหรอ แล้วผมทำงานนี่มันได้เท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยมีตู้ ATM ด้วยนะ ถอนเงินสดได้ที่นี่ อุ้ยเฮ้ยถอนเงินได้ด้วยเว้ย ลงไปถอนเงินกันนะครับคุณผู้ชมครับ กด C เพื่อใช้งาน ATM ปึ๊บ ตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบดิ ยอดเงินคงเหลือในบัญชีของคุณคือ 2,000 บาท ถอนเงินครับ คุณอาบุจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนคุณสามารถถอนได้สูงสุด 100,000 จาก ATM เครื่องนี้หมายเหตุทุกครั้งในการทำการถอนจะมีค่าธรรมเนียม 2 บาทต่อครั้ง โอเค ถอนมาเลย 2,000 เงินไม่มากพอ โอเค 2 บาทเหรอ โอเค กด กูมี 2,000 อ่ะ กด 1,998 ก็แสดงว่าหมด ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย มาจากไหน 12 บาท โอ้ สงสัยเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย มาถอนแล้วได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยไง สงสัยจะเป็นอย่างนั้น เนี่ย โอเค เราจะไปส่งของกัน นี่ก็เป็นบ้านนะ เป็นบ้านที่มีเจ้าของแล้วนะ เขามีเจ้าของแล้วนะครับ เนี่ยก็มีบ้านหลายที่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาหาบ้านถูกๆ ซื้อบ้านถูกๆกันอยู่กันดีกว่าเนี่ยตอนนี้เรามีเงิน 2,500 แล้วกว่าจะได้ 50,000 นี่กูส่งกี่รอบวะเนี่ย แต่ละอาชีพก็ทำงานแตกต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวอาชีพแต่ละอาชีพ เป็นยังไง เดี๋ยวผมลองอาชีพนี้ดูว่าได้รายได้ดีไหมนะฮะ มาส่งของให้เขาแล้วเนี่ย ส่งได้สักเท่าไหร่เชียว ซอกนี่เหรอ โอเค ส่งอาวุธนะฮะชื่อตัวละครใครเชตัน อ้าว